สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันพุธ นะครับวันพุธที่2นะครับ มิถุนายน 2564 นะครับ ก็จะพามาเที่ยวที่บ้านศรีภูมิ บ้านศรีภูมิ ตำบลศรีภูมิอำเภอกระสัง นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ จะมาพบกับการขุดโคก ไม่ใช่ขุดโคก ขุดหนอง ปั้นโคก ปรับพื้นที่นานะครับ ขนาดพื้นที่3 ไร่ นะครับ เห็นอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันใกล้ๆครับ นะครับอันนี้ก็มา ใกล้กับตำแหน่งนะครับตำแหน่งของการขุดหนองที่2นะครับที่เห็นไม้โดเดโดเดโดเดเนี่ยคือระยะขอบ ของหนองที่2นะครับ แล้วที่ปักกำลังปักอยู่นู่นครับที่นปต.ตำบลศรีภูมินะครับ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบตำบลศรีภูมิพี่หนิงกับ น้องทัศน์ กำลัง จับระดับแล้วก็วางแนวอยู่นั่นก็คือ แนวของคลองไส้ไก่นะครับอยู่แนวนู้นนะครับ เพื่อจะเชื่อม หนองนี้นะครับ วนมา ถึงหนองที่กำลังขุดอยู่นี่ นะครับ แล้วก็จากฝั่งนี้ นะครับฝั่งแล้วก็หนองก็จะเชื่อมออกมานี่อีก นะครับ ก็จะออกมานี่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  มานี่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 แล้วก็วนเข้ามาที่หนองนี้อีกครั้งนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้รูปแบบการขุดนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆเราเห็นภาพรวมของแปลงแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับ เห็นก้นไหมฮะก้นสีส้มๆเนี่ยฮะ เจ้าแบ็คโฮ ซิ่งขนาด200นะครับ ยี่ห้อฮิตาชินะครับนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต เราไปดูผลงานการลงขุด วันแรกนะครับของแปลงพี่สัญญา นะครับ ศัตรูพินาศอันนี้คือนามสกุลเขานะครับ นามสกุลโหดมากนู่นนะคนที่ยืนอยู่ครับนี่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 คือเจ้าของแปลงนะครับพี่สัญญาศัตรูพินาศ นะฮะ หนวดเขายังสวย <laughs> อย่างรอครับผม นั่นคือเจ้าของแปลง นะครับ อันนี้คือลูกหลานเจ้าของแปลง โอ้ยอะไรเนี่ยอันนี้เป็นดินโคลนเหรอ มีตาน้ำเหรอย่า ดูครับ นี่ครับ ผมมีตาน้ำครับ โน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 อันนี้ตาน้ำ ว้าว อย่างดี นี่ครับมีตาน้ำด้วยครับดูเจ้าของยิ้มเลยเห็นไหมฮะ <laughs> นี่ตาน้ำอยู่นี่เลยนะครับ นะครับอย่างดีเลย อันนี้ผลงานการวางแรกลงเมื่อตอนบ่ายแล้วนะครับ กว่าจะลงก็บ่ายแล้ว นะครับอันนี้คือทำ slope ทำระยะอยู่ระยะแรก อันนี้ทีมงานกำนันสิทธิ์นะฮะกำนันสิทธิ์ จากห้วยลาดนะครับ เป็นผู้ดำเนินการขุดนะครับ อย่างนี้ครับผลงานเป็นที่ประจักษ์ โดยการปัด slope อย่างสวย นะครับอย่างสวย ครับ ไปเราไปใกล้ๆครัวเรือน นะครับดูดิครับยืนเป็นแถวเลยครับเป็นทิวแถวเลยครับ สวยงามนะครับทั้งครัวเรือนทั้งทีมนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ นี่อย่างดีเลย มาดูตรงนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะดูใกล้ๆเสียงเครื่องจักรค่อนข้างดัง นะครับเสียงคำรามของเขาค่อนข้างดัง ก็เดี๋ยว ดูไปเรื่อยๆครับ โอ้แต่ดีครับอย่างดีเลยดูดิตาน้ำสูงมากตาน้ำเม็ดนึง น้ำซับอยู่ประมาณเม็ดนึงเลยนะครับนี่ แต่เค็มเหรอ ชัวร์เปล่าชิมยัง
เดี๋ยวไอ้ตัวเล็กลงไปชิม
เอาจริงๆลงไปชิมลงไปชิม ลงไปชิมลงไปชิมน้ำไปแตะแตะ แตะแตะใส่ลิ้นแล้วก็บอกว่ารสชาติมันเป็นยังไง แล้วก็ เอาแตะตรงใสๆอะลูกแตะตรงใสๆแล้วก็มาแตะลิ้น
เอาขาแตะนายเอาขาแตะแล้ว
<laughs> ชิมดูชิมดูตรงไหนใสๆ
เค็มไหม เอาน้ำนี่น้ำนี่
ไม่เค็มเหรอ
เค็มไหมไม่
เหรอชัวร์เปล่าโดนลิ้นเปล่า เหรอ
ไม่เค็มไม่เค็ม
อย่างดี
โอเคไหม ไม่เค็มไม่เค็ม
ไม่เค็มนะ ชิมแล้วใช่ไหมฮะ อ๋อ โอ้ดีดีนะน้ำไม่เค็ม
ไม่เค็มมันน่าจะอร่อย
ใช่เหรอ เดี๋ยวพิสูจน์ดิ ผมลงพิสูจน์เองครับโอ้ยชอบ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ด
อยากไปเล่นโซนก็อย่างนี้ก็ไม่บอก
เอออย่า ลงตลอดเลยเดี๋ยวไปคนตก
ใครจะไปรู้มันจะสุดอ่ะ
อย่าไปเด้อนี่กะทิ
เอาละ รสชาติดี รสชาติดีครับ
ไปทางนู้นเลยไปทางนู้นเลย
ไปไม่ได้แล้วเอาขึ้น
ไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้แล้ว ขึ้นเดี๋ยวขึ้นไม่ได้แล้ว
ช่วย
แมคโคร
แมคโคร งานงอกแล้ว
งานงอกแล้วครับ
คิดไม่คิดว่ามันจะสุด เอาต้องช่วยกันเดี๋ยวดูนะครับตอนนี้ต้องช่วยพ่อหนึ่งขึ้นนะครับตอนนี้ ไอชาโอ้ขอบคุณทีมงาน
เป็นไงครับดูสภาพครับ
นี่แค่สักพักแรกเลย
สักพักแรก อย่างดี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมน้ำเยี่ยม
เขาไม่เป็นไรอะผมลงไปคิดว่าจะไม่เป็นไร ที่ไหนได้สุดเลย
น้องตัวเล็กไง
ไม่แล้วลง
วันนี้น้ำดีน้ำดี
ไม่ปล่อย
ไม่กร่อยไม่กร่อยใช่ เอ๊พี่ออสต้มผมนี่บอกว่าเค็ม
ไม่ไปแถวนี้มันเก็บตรงนั้น
โอ้แต่น้ำดีน้ำดี เคอยู่ โอ้ท่านผู้ชมครับ
เขาจองสองข้างเลยมันเค็มฟังนี่เค็ม
โอ้น้ำดีครับน้ำดีก็เป็นนาบุญอีกแปลงนึงเลยทั้งนั้นนะ
นี่ถ้าน้ำไม่เค็มดี
ครับ ไม่เค็มไม่เค็ม ก็นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เห็นเด็กลงไปแล้ว อย่าคิดว่าไม่สุดครับไอเราลงไปสุดครับ อ๋อดู
ไหล
เละเลย จมเลยครับผมจมโคลนเลย
เดี๋ยวดินสมอง
ไอ้อย่างนี้เหรอดินสมองไม่ใช่นี่มันดินโคลนนี่ อ๋ออย่างเงี้ยเขาเรียกดินสมอง
นี่แหละดูดีแล้ว
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมครับอย่างเงี้ยเขาเรียกดินสมอง คือมันไหลๆเละๆอย่างเงี้ยครับ คิดว่ามันไม่ไหลคิดว่ามันไม่เละ เนี่ยครับอันนี้ไหลเละ นะครับ ไม่รู้จักสมองซะแล้ว เดี๋ยว ครับครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เราได้รู้จักสมองครับแล้วก็ได้รู้จักดินซุด ครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดย พ่อหนึ่งสไตล์ สวัสดีครับ
ติดกันเลย
กดเด้อ